เบนซ์เรซซิ่งเปิดค่าชดเชยหลังติดคุกเกินมาเกือบปี รู้แล้วมีอึ้งค่ะ ต้องบอกว่ากับระยะเวลา สี่ ปีนะคะเบนซ์เรซซิ่ง อดีตสามีแพทณปภาได้รับการปล่อยตัวออกมาจากศาลแล้วค่ะ ที่หลังจากศาลฎีกาไม่เห็นพ้องและมีคำพิพากษายกฟ้องความผิดคดียาเสพติด ในวันที่ถูกปล่อยตัวเจ้าตัวให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องที่ตนเองนั้นต้องติดคุกเกินโทษที่ได้รับจนสูญเสียหลายอย่างมากๆ จะเรียกร้องจากใครได้ล่าสุดผู้สื่อข่าวเองนะคะก็มีโอกาสสัมภาษณ์แล้วค่ะไปถึงเบนซ์เรซซิ่งถึงช่วงชีวิตที่ต้องต่อสู้คดีจนพ้นโทษออกมาซึ่งก็มีช่วงหนึ่งนะคะผู้สื่อข่าวได้ถามถึงการเรียกร้องสิทธิ์จากการที่ต้องอยู่ในเรือนจำมาเกินกว่าหนึ่งปีมีอะไรบ้างหนุ่มเบนซ์กล่าวว่าเบื้องต้นเนี่ยอาจจะตามที่ทางกรมคุ้มครองสิทธินะเข้ามาประชาสัมพันธ์ให้ก่อนหน้าเบื้องต้นประมาณว่าวันที่เราอยู่เกินตามคำพิพากษาเขาจะมีการชดเชยให้วันละห้าร้อยและสูญเสียรายได้จากการทำงานวันละสามร้อยซึ่งถ้าเป็นสิทธิ์ของเราผมก็ขอใช้ถ้าได้เงินก้อนนี้มาผมก็จะนำเงินก้อนนี้มาไปบริจาคให้หมดเลยคือเราไม่ได้หวังอะไรตรงนี้นะหวังว่าเราสูญเสียอะไรไปมากมายส่วนอื่นเนี่ยขอไปศึกษาดูรายละเอียดก่อนจะสามารถเรียกร้องอะไรได้บ้างส่วนสิ่งที่เราสูญเสียไปพอมีคดีมาทุกคนก็ตัดสินเราไปก่อนแล้วศาลจะตัดสินยังไงไม่รู้ก็ถูกคนตัดสินไปแล้วว่าเกี่ยวกับยาเสพติดแน่ๆคนก็ด่ามาตลอดจนตอนนี้เนี่ยสู้คดีชนะแล้วก็อาจจะมีคนที่ยินดีกับเราและคนที่ไม่ชอบเราอยู่ดีสุดท้ายก็อยากให้เคารพการตัดสินใจของศาลเพราะว่าคดีนี้เนี่ยมันถึงที่สุดแล้วศาลฎีกามีคำพิพากษาแล้วให้ยกฟ้องไม่มีความผิดเกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติดก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวค่ะที่ได้มีการเปิดเผยค่ะ